สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่บ้านสายเขียว Green Kitchen นะคะ วันนี้พามาเด็ด ดอกเก๊กฮวยที่สวนกันนะคะกำลังบานเต็มหมดเลยนะคะ วันนี้จะมาชวนทำขนมที่ทำจากดอกเก๊กฮวยกันนะคะ ค่ะแล้วก็นี่คือเก๊กฮวยที่เก็บประมาณ ยี่สิบ นาทีเองนะคะ ได้เยอะทีเดียวนะคะ เราล้างลูกที่ฝุ่นไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราปอกเราก็ล้างหลายๆน้ำอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะทำขนมหวาน ด้วย ดอกเก๊กฮวยนี่นะคะ แล้วก็ ว่านหางจระเข้ค่ะ เราต้องล้างยางเหลืองๆนี่ออกให้หมดนะคะ ว่านหางจระเข้นี่เป็นสมุนไพรประจำบ้านอย่างดีเลยนะคะ น้ำร้อนลวกไฟไหม้สามารถใช้วุ้นขาวๆตรงนี้แต่ต้องล้างยางให้หมดนะคะ เอาถูๆแผลน้ำร้อนลวกไฟไหม้ แผลก็จะหายเร็วนะคะ แล้วก็ลดอาการปวดแสบปวดร้อนได้ดีทีเดียวค่ะ ก็จะเพิ่มความหอมด้วยเตยหอมนะคะ เดี๋ยวต้มไปด้วยนะคะ ดอกสดนะคะ ใช้เป็นดอกสดของเก๊กฮวยขาวแล้วก็เก๊กฮวยสีเหลือง เดี๋ยวที่เหลืออันนี้ก็จะตากเอาไว้ทำชานะคะ ก็ปอกหางจระเข้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ ต้องล้างหลายๆน้ำนะคะ ล้างไปแล้วน้ำหนึ่ง ล้างให้หมดเมือกนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็ สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาหั่นกันค่ะ ใครจะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ อันนี้หั่นเป็นแบบ เป็นเต๋านะคะ หลังจากเราล้างมา สามน้ำสี่น้ำนะคะ เราก็ เอาเขามาต้มหรือลวกนะคะ ให้เขาสุกไปก่อนนะคะ เป็นการ ล้างเมือกล้างยางให้หมดจริงๆนะคะ เย็นนะคะ ว่านหางจระเข้นั้นมีสรรพคุณหลายอย่างนะคะ โดยเฉพาะรักษา วุ้น ที่เป็นใสๆนะ รักษา แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะคะ รักษาแผลเป็น ช่วยลดให้จางลงนะคะ แผลเป็นคนที่เป็น ท้องผูกนะคะ สามารถทาน วุ้นหางจระเข้เป็นประจำได้นะคะ จะช่วยแบบให้ขับถ่ายได้สะดวกนะคะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ดอกเก๊กฮวยแล้วก็ ใบเตยลงไปนะคะ ยังไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราเคี่ยวเข้าไปก่อนนะคะ เก๊กฮวยสามารถปลูกได้ น่าจะทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะคะ ที่น้ำ ไม่ท่วมก็สามารถปลูกได้ไม่ต้องรออากาศเย็นนะคะ เพราะว่าที่ทำ ปลูกนี่ก็คืออยู่ในภาคกลางของประเทศไทยนะคะ ซึ่งเป็นที่ที่มีอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ หน้าหนาวก็ไม่หนาวนะคะ ช่วงนี้ก็เย็นบ้างเล็กน้อยนะคะ ไม่ถึงไม่ถึงกับเย็นมาก กลางวันร้อนมากทีเดียวนะคะ เรามาดูสรรพคุณของเก๊กฮวยนะคะ เก๊กฮวยนั้น ถ้าเราต้มน้ำนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลเล็กน้อยไม่ต้องหวานมากนะคะ แช่ช่องฟรีซเย็นๆนะคะ แก้ร้อนในกระหายน้ำได้ดีทีเดียวนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ ยังมีสรรพคุณช่วยยับยั้งเชื้อไวรัสเอดส์ดูดซับสารก่อมะเร็งนะคะ แล้วก็ยังเพิ่ม การไหลเวียนของโลหิต บำรุงโลหิต หรือว่าบำรุงเลือดนั่นเองนะคะ ป้องกัน การเกิดโรคหัวใจนะคะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ มีสีเหลืองบำรุงสายตาค่ะ น้ำก็ออกสีแค่นี้แล้วก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขามากรองค่ะ เพื่อเอากาก เศษเศษ ออกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะค่อยๆใส่ก่อนนะคะ ชิมก่อนนะคะ ยังใส่ไม่หมดชิมก่อน เราชิมว่าหวานพอดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ค่อยๆใส่นะคะ อาจจะกระเด็นได้นะคะ เดือดอีกทีหนึ่งก็ได้แล้วนะคะ สีสวยมากทีเดียวเลยค่ะ นี่ ลองหามาปลูกกันนะคะ เก๊กฮวยก็จะออกดอกช่วงประมาณเดือนตุลาถึงต้นปีนะคะ อาจจะได้ถึง บางที่ก็อาจจะได้ถึงเดือนมีนาเมษาทีเดียวนะคะ เดือดแล้วนะคะ เราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ ได้เวลาเราชิม ลอยแก้ว ว่านหางจระเข้ในน้ำเก๊กฮวยกันแล้วจ้า เติมน้ำแข็งนิดๆนะคะ เพื่อความเย็นสดชื่น อร่อยมากเลยนะคะ แต่ว่าตอนต้ม ว่านหางจระเข้ไม่ต้องต้มนานมากนะคะ เดี๋ยวเขาจะเละ คล้ายๆวุ้น คล้ายๆวุ้นเลยนะคะ ถ้าอากาศเย็นๆแล้วก็กินแบบร้อนๆนะคะ อากาศร้อนๆเราก็ใส่น้ำแข็งนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามให้แม่บ้านสายเขียวนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าหากถูกใจคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ